เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันกับวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะครับวันนี้นะฮะเราก็มีนัดกันนะครับมาอยู่กันกับรายการที่เราจะมาอัปเดตเกมใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาเหมือนเดิมนะครับจะอันดับเกมเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีแต่แบบเกมสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเกมที่มาใหม่ภาพสวยนะครับและที่สำคัญเนี่ยมีเกมแบบหลากหลายแนวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสยองขวัญเกมแอคชั่นยิงปืนเกม simulator เกมผจญภัยนะครับวันนี้นะฮะมีหมดเลยทุกแนวเลยนะครับมีแต่เกมใหม่ๆนะครับบางเกมเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับบางเกมเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับมีทั้ง store ไทยแล้วก็ store นอกเลยนะครับที่ผมเอามาอัปเดตในวันนี้นะครับโอเคครับไปดูกันเลยดีกว่านะฮะจัดไปครับผม เกมที่ 10 นะครับ Dirty Revolver นะครับเอาใจใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์คาวบอยนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับมาใหม่เลยนะฮะซึ่งในระบบ Android เนี่ยยังไม่มีนะครับมีเฉพาะ iOS นะครับสำหรับเกมนี้นะครับคือเราจะได้รับบทเป็นหนุ่มคาวบอยนะครับที่จะต้องออกไปผจญภัยแล้วก็ต่อสู้กับคาวบอยคนอื่นๆในเกมเนี่ยนะครับมีเมืองอยู่4เมืองนะครับแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกหิมะแดดพายุมีหมดเลยนะครับการต่อสู้กับคนหรือว่าต่อสู้กันบนหลังม้าก็มีนะครับมีอาวุธปืนให้เราเลือกใช้นะครับตามสไตล์คาวบอยเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าสนใจนะครับไม่ต้องใช้เน็ตด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เกมที่ 9 นะครับ Nine Samurai นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่มาใหม่ภาพสวยนะครับการันตีได้เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับถูกพัฒนาด้วย Unreal Engine 4 นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องกราฟิกนะครับแสงเงาจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเกมนี้นะครับตามชื่อเลยนะครับก็จะเป็นเกมแนวแอคชั่นต่อสู้สไตล์ซามูไรนะครับก็คือการต่อสู้ท่วงท่า skill ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ซามูไรหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธเนี่ยก็เป็นแบบสไตล์ซามูไรนะครับดาบหอกเองนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าสนใจนะครับเกมนี้นะครับยังไม่เปิดให้เราเล่นยังไม่เปิดให้เราดาวน์โหลดนะครับใครสนใจเกมสไตล์การต่อสู้แบบซามูไรแบบนี้นะครับแล้วก็ภาพสวยๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับเกมนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลง store ไทยหรือเปล่านะครับใครสนใจก็สามารถที่จะไปกดติดตามได้นะครับที่แอปแท็บตอนนี้เลยนะครับเกมนี้ก็จะเปิดในเร็วๆนี้ด้วยนะครับผม เกมที่ 8 นะครับ Dark Forest นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสยองขวัญเนี่ยบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าเป็นเกมมาใหม่นะครับแน่นอนเป็นเกมสยองขวัญนะครับมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆปริศนาต่างๆให้เราได้ทำให้เราได้แก้เกมนี้นะครับกราฟิกสวยนะครับทั้งแสงทั้งเสียงเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าชวนให้เราน่ากลัวแน่นอนนะครับมีสัตว์ประหลาดและก็สัตว์ร้ายที่น่ากลัวคอยจู่โจมเราตลอดเวลานะครับมีแผนที่ที่น่าดึงดูดนะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์แบบนี้นะครับชอบสยองขวัญแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเกมนี้นะครับสามารถที่จะโหลดได้ฟรีด้วยนะครับโหลดได้ฟรีเลยนะครับเป็นเกมที่มาใหม่นะครับยอดดาวน์โหลดเนี่ยแค่ 1,000 เองนะครับมือถือไม่แรงก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เกมที่ 7 นะครับ Action Strike นะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนวยิงปืน FPS เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับกราฟิกเนี่ยจะออกเป็นแบบสไตล์การ์ตูนภาพสวยนะครับและที่สำคัญเนี่ยออนไลน์กับเพื่อนก็ได้นะครับสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับมีอาวุธอุปกรณ์ให้เราได้เลือกใช้มากกว่า 50 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดระเบิดปืนพกปืนไรเฟิลจู่โจม sniper บาซูก้าก็มีนะฮะเครื่องพ่นไฟหรือว่าเครื่องยิงลูกระเบิดเครื่องยิงจรวดก็มีนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับเรายังสามารถที่จะเพิ่มเลเวลหรือว่าตกแต่งอัปเกรด skill ให้กับตัวละครนะครับเพิ่มพวกทักษะการใช้อาวุธให้กับตัวละครของเราก็ได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่น่าสนใจแล้วก็ระบบเยอะมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะใครที่กำลังมองหาเกมยิงปืน FPS สไตล์แบบนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะโหลดไปเล่นได้ฟรีๆกันเลยนะครับผม เกมที่ 6 นะครับกับ Streamer Life Simulator นะครับใครที่อยากเป็นสตรีมเมอร์นะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเป็นเกม Simulator นะครับโดยเราเนี่ยนะครับจะได้รับบทเป็นสตรีมเมอร์นะครับก็คือจะต้องทำเองหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดบ้านการจัดห้องนะครับการไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ CPU อะไรต่างๆที่มันเป็นอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์เนี่ยมาประกอบเองนะครับกิจกรรมใหม่ๆเกมใหม่ๆนะครับก็คือเราสามารถจะซื้อมาเล่นแล้วก็ stream ให้คนดูตามเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับ stream ไปเรื่อยๆนะครับได้ยอดติดตามเพิ่มได้ยอด donate เพิ่มนะครับแล้วก็เอาเงินตรงนี้มาประกอบคอมมาอัปเกรดคอมเราได้นะครับหรือว่าจะเอาไปซื้อสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนานาหรือถ้าไม่อยากเป็นสตรีมเมอร์นะครับก็มีอาชีพอื่นรองรับเราด้วยนะครับคือเราสามารถที่จะจัดสรรชีวิตของเราได้แบบตามสบายเลยนะเกมนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกม simulator ที่น่าสนใจมากๆเลยครับเพราะว่าระบบค่อนข้างเยอะนะครับผมเกมนี้นะฮะเกมนี้นะครับเพิ่งเปิดทดสอบเลยนะครับเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับตัวเกมเนี่ยภาพอาจจะยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับก็ใครสนใจก็สามารถจะโหลดไป test กันได้นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เกมที่ 5 นะครับผม Hot Wheels Unlimited นะครับใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบรถ Hot Wheels เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเกมนี้จริงๆก็มีมาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ว่ามันเพิ่งมาลง store ไทยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะรวมรถทุกอย่างนะครับที่เป็นรถเกี่ยวกับของ Hot Wheels เลยนะฮะเป็นเกมแข่งรถที่เราสามารถที่จะเล่นเจอกันกับเพื่อน 2 คนก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะสร้างสนามเองก็ได้นะครับคือแม่งเจ๋งมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะคือสร้างเองเล่นเองอะนะฮะใครชอบรถของ Hot Wheels มาตั้งแต่เด็กๆนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเป็นหนึ่งเกมที่ภาพก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับเกมรถแข่ง Hot Wheels นะฮะ เกมที่ 4 นะครับ Paragon Infinity Wave นะครับแหมได้ยินชื่อแล้วกูอยากไปเดินเลยนะครับผมนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับเป็นเกมยิงปืนมุมมอง TPS นะครับก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสุดยอดทหารโคตรไฮเทคเลยนะฮะก็คือจะคอยยิงเอเลี่ยนนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะเล่นเป็น wave นะครับยิ่งเราเล่น wave ที่สูงขึ้นนะครับ monster เนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นถึกขึ้นยิงตายยากขึ้นนะครับเกมนี้นะครับภาพสวยแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับถูกพัฒนาด้วย Unreal Engine นะครับการันตีได้นะครับภาพสวยคือเราสามารถที่จะอัปเกรดตัวของเราก็ได้นะครับหรือว่าเราสามารถที่จะซื้ออาวุธอื่นๆมาใช้ก็ได้นะครับอาวุธเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น A คง AK M4 อย่างเงี้ยนะครับก็มีหมดเลยนะฮะนี่ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เล่นฆ่าเวลาได้เลยนะครับเกมนี้นะครับไม่ต้องใช้เน็ตด้วยนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผม เกมที่ 3 นะครับ Battle Ops นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือ Shooting มุมมอง FPS นะครับใครที่ชอบเล่นเกมยิงปืนคล้ายๆกันกับ Modern Combat นะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราได้ทำภารกิจให้เราได้เล่นนะครับโหมด sniper นะครับและที่สำคัญเนี่ยมีโหมด multiplayer มาให้เราได้เล่นด้วยนะฮะคือจะมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตก็สามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้นะครับอาวุธเนี่ยมีให้เราได้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนไรเฟิล sniper ปืนสั้น หรือว่าปืนกลอะไรต่างๆนานานะครับก็มีให้เราได้เลือกใช้ได้เลือกเล่นนะครับเกมนี้นะครับยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับแต่บอกได้เลยว่าเกมนี้กราฟิกแม่งสวยมากๆนะครับอาจจะไม่ได้สวยว่างอลังการแต่ว่าถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยแหละเอาเป็นว่าใครสนใจเล่นเกมยิงปืนจะเล่นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์เล่นเนื้อเรื่องหรือว่าเล่นกับคนอื่นนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนเลยนะครับสำหรับ Battle Ops เกมนี้นะฮะ เกมที่ 2 นะครับ Ghost of War World War 2 นะครับผมการันตีได้เลยนะครับว่าเกมนี้นะครับจะต้องถูกอกถูกใจเพื่อนๆแน่นอนเลยนะครับใครที่ชอบเล่นเกมสงครามโลกกราฟิกที่สวยคล้ายๆ Battlefield เนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยว่าเกมนี้น่าจับตามองอย่างยิ่งนะครับแน่นอนนะฮะเกมนี้ก็เป็นเกมยิงปืนสงครามโลกครั้งที่2นะครับมี map ด้วยกันเนี่ย3 map รถธงรถถังเรือรบเครื่องบินเนี่ยมีหมดเลยนะครับตัวละครเนี่ยก็มีแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารฝั่งสหรัฐอเมริการัสเซียญี่ปุ่นเยอรมนีนะครับแล้วก็มี skin ต่างๆอีกด้วยนะฮะมีอาวุธในช่วงสงครามโลกให้เราได้เลือกใช้มากกว่า 23 ประเภทนะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดพัฒนาตกแต่งอาวุธของเราให้แรงขึ้นมี skin ปืนนะครับโหมดการเล่นเนี่ยก็จะมีโหมด deathmatch นะครับแล้วก็โหมดต่อสู้แบบเป็นทีมนะครับช่วยกันยึดพื้นที่นะฮะแล้วก็จะมีโหมดใหม่ๆเข้ามาด้วยในอนาคตนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเกมนี้นะครับเราสามารถจะไปลงทะเบียนได้เลยนะครับใน Play Store ไทยก็สามารถที่จะลงได้นะฮะ เกมอันดับที่1นะครับ Fancy World นะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมมาใหม่ของค่าย Tencent เลยนะฮะซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกม Open World ผสมกันกับแนว MMORPG นะครับคือเกมนี้นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเป็นเกม Open World ภาพสวยนะครับและที่สำคัญนะฮะ สิ่งมีชีวิตภายในเกมของเกมนี้นะครับแม่งไม่เหมือนเกมอื่นเลยนะฮะนะครับคือไม่ว่าจะเป็นตามชื่อเขาแหละนะครับแฟนซีนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรนะครับสัตว์ประหลาดต่างๆที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยนะครับคือแบบมันมีเยอะมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกม Open World ที่น่าจับตามองแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ monster นี่มีให้เราได้ฆ่าได้กำจัดเอาของเอาวัตถุดิบนะครับมีภารกิจให้เราได้ทำนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าสนใจนะครับเกมนี้นะครับเพิ่งเปิดทดสอบไปไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมนี้เขาปิดรับทดสอบหรือยังนะครับใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะไปกดติดตามไปกดลงทะเบียนกันได้นะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมงานดีของค่าย Tencent ที่มาใหม่เลยนะครับ โอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับรายการอัปเดตเกมสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับเราก็จะมาเจอกันทุกวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับส่วนวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยนะครับก็จะเป็น Marvel Super War กับ LL Wild Rift นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยละกันเนาะนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ